สายบันเทิง ครัวน้ารามน้าราม แรงนี่น้ารามจะทำยำวุ้นเส้น ทำยำวุ้นเส้น สับหมูครับใส่หมูให้หน่อย เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงหมูสับเสียงสับหมู เสียงสับหมูครับ เอาละเรียกละตบลัดตัดตอน ทุบกระเทียมไว้ พามพามพาม วุ้นเส้น หมึกกุ้ง หมึกกุ้ง แม่บ้านจ่วยเตรียมมานี่ มีมะเขือส้มมีผักขึ้นฉ่าย อ่ามี พริกแดงขี้หนู อ่า อ่ะมาลงมือทำกันเลยครับ อ่าตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปเลย กระเทียมเดี๋ยวเราทุบไปเมื่อกี้ครับ มาใส่ไปเลย กระเทียม พอกระเทียมมันเหลืองปุ๊บกะ เอาหมึกเอากุ้ง เหมาะขนาด พอกระเทียมมันเหลืองครับ อ้าวเอาหมึกเอากุ้งลงไปเลย ผัดปลาหมึกมันสุก อ้าวปลาหมึกได้ตีก็เอา หมูลงไปครับ บีให้มันแตกๆผัดมันสุกๆ ทำให้หมูมันสุกครับ หอมหอมหอมปลาหมึก หอมมากๆ ทำหมูทำให้หมูมันสุกเดี๋ยวเขาก็ เอามาใส่กะละมังไว้ ตอนนี้เขาเตรียมมาเนี่ยละ เดี๋ยวจะมาลวกวุ้นเส้นนี่ กาหง ลวกวุ้นเส้นครับ อ้าวน้ำเดือดปุ๊บก็เอาวุ้นเส้นลงไปเลย พอแล้วครับปิดแก๊สเลยครับ วุ้นเส้น อ้าวเรียบร้อยวุ้นเส้นได้ดีแล้ว คราวนี้เราก็มาทำกัน ยำกันเลยครับพามพามพาม ทั้งหมดทั้งมวลมีหอมแดง เดี๋ยวเนี้ยไว้นี่ครับเดี๋ยวมันนี้คนเข้ากันเลยครับ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน ผงบินตำ อ้าวคนให้เข้ากันเรียบร้อย ตอนนี้ก็เอาวุ้นเส้นมาใส่แล้วครับ เอาวุ้นเส้นมาใส่กับคนให้เข้ากัน คราวนี้ก็มาปรุงแต่งด้วยซีอิ๊วขาวครับ นิดหน่อย ตามด้วยมะนาวครับ ใส่มะนาวลงไปเลย มะนาวเมียงนี่ มะนาวเมียงมันจะหอมครับ ใส่มะนาวเมียงลงไป แกนหนึ่งก่อนมะนาว แล้วตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยครับ เปล่าละ อ้าวคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน อ่า เรียบร้อย ยำวุ้นเส้น ฝีมือน้าราม พอแล้วครับคนนักไม่แล้ว จิ้มบอก จิ้มเนี่ยมันมีกลิ่น อืม อร่อย อ้าวเรียบร้อยครับ พร้อมไปเสิร์ฟละ คดใส่จานแล้วครับ ได้แล้วหน้าตาไม่ออกมาเป็นที่นี่ละ ยำวุ้นเส้นฝีมือน้าราม ว้าวเรียบร้อยยกไปเสิร์ฟเลยใส่จานงามขนาด งามขนาด ยำวุ้นเส้น ฝีมือน้ารามวันนี้เมนูยำยำวันคำเลย เจ้ายำโรมะเขือ ครัวน้ารามน้าราม ว้าวยำวุ้นเส้นครับน้ารามจิ้มบอกกันเนาะ ตอนนี้ใครเหลือนี่ครบ เดี๋ยวมาแต่งสีสันมัน <laughs> อ่ะจิ้มบอกกัน ม้วนหางสิลูกครับ ม้วนหางเลย ใส่กุ้งแห้งพร้อม เอาเด้อเอาเด้อ อืมอืมอืม อร่อยปั่นขึ้นร้านอาหารแล้วเนี่ยนะ มะเขือส้มเนี่ยของโปรดนะล้ำ อืมอืม อืม อืมอร่อย เหมาะขนาด ครัวน้าลำน้าลำ